C28 ครับล่าสุดทีเดียวนะครับกับ Serena e-Power นะครับหัวใจใหม่ ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสำหรับตัวโลโก้ก็ดีนะครับแล้วก็ตัวแผงกระจังหน้าที่เป็นสีดำในลักษณะของ Piano Black นะครับรับกับ shape ตัว V นะฮะด้านกระจังหน้านี่ฮะแบบนี้กันเลยทีเดียว ผมไม่พูดกันแล้วกันนะนี่ฮะก็คือ เป็นระบบ manual ทัศนวิสัยมองแล้วเนี่ยก็โอเคนะฮะสำหรับมุมมองของตัวผู้ขับขี่ปุ่มอะไรต่างๆนะครับที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นแบบ touch screen ทั้งหมดนะฮะคนใช้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยขับไปคนเดียวก็สามารถควบคุม control ได้โดยไม่ยุ่งยากโดยไม่ต้องละสายตาจาก ท้องถนนที่เรากำลังขับขี่อยู่ มาดูถึงความสะดวกสบายดีกว่านะครับเบาะแถว 2 นะครับก็คือนั่งแล้วก็โอเคนะ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะนะครับอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 315 นิวตันเมตร จุอยู่ที่ 1,400 ซีซีนะครับ 3 สูบแบบหัวฉีด Direct Injection นะครับรองรับน้ำมันได้แค่ E10 นะครับยังไม่ถึง E20 ความต้องการนะครับที่จะขยับมาเล่นในรุ่นนี้เนี่ยซึ่งราคาเนี่ยผมคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ1.8 ล้าน สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับพาทุกคนมารีวิวนะแล้วก็พบกับนิสสันในระดับ MPV นะครับเป็นรถอเนกประสงค์ครอบครัวนะครับนั่นก็คือ Nissan Serena e-Power ก็คือตัวนี้มาใหม่ล่าสุดครับหลังจากที่นิสสันนั้นได้บอกไปตั้งแต่ช่วง Motor Expo นะครับที่ผ่านมาในช่วงปลายปีว่า ช่วงต้นปีนี้นะครับจะนำรถคันนี้มาจำหน่ายกันและแน่นอนครับตอนนี้ก็มาแล้วนะครับส่วนราคาเดี๋ยวช่วงท้ายไปว่ากันนะครับตัวนี้รหัสครับก็คือ C28 นะครับเป็นเครื่องยนต์พัฒนาใหม่เป็นในระบบ e-power เช่นเดียวกับ Nissan Kicks พูดแค่ระบบนะครับแต่ว่ารายละเอียดสำหรับในตัว e-power ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับแต่จะต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านะครับก็คือที่เปิดตัวแล้วก็จำหน่ายไปในช่วงงาน Motor Expo นะครับในช่วงปลายปีก็คือในรุ่น 2.0 นะครับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็เป็นระบบไฮบริดนะครับซึ่งก็ได้รับความตอบรับอยู่พอสมควรทีเดียว body พอๆกันหน้าตาแตกต่างกันนะครับระบบขับเคลื่อนแตกต่างกัน ราคาที่ขายในช่วง Motor Expo ก็ล้านต้นๆนะครับล้าน2ล้าน3นะครับจนไปถึงประมาณล้าน5นะฮะ สำหรับ Serena ในตัว C27 ครับ สำหรับเซเลน่าที่ทำความรู้จักมาถึงเมืองไทยก็คือเป็นรถมินิแวนครับผลิตโดยนิสสันนะครับซึ่งเข้าร่วมกับแวนเน็ตนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับโดยการออกแบบนะครับก็คือเป็นแผนกการผลิตของตัว โรงงานของนิสสันที่ญี่ปุ่นนะครับเปิดตัวเมื่อปี 1991 ครับในฐานะที่เป็นรถตู้โดยสารขนาดกระทัดรัดนะครับแล้วก็ขนาดแล้วก็ body นี่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโดยได้รับการออกแบบนะครับให้สอดคล้องกับ คลาสนะครับของรถยนต์โดยเฉพาะกับที่ญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะกับในเรื่องของขนาดภายนอกนะครับถูกจำกัดไว้ที่ความยาว 4.7 เมตรและความกว้างอยู่ที่ 1.7 เมตรนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในช่วงนั้นนะครับสำหรับรถ MPV หรือว่ามินิ แวนนะฮะของนิสสัน และนี่ก็คือ C28 ครับล่าสุดทีเดียวนะครับกับ Serena e-Power นะครับหัวใจใหม่ แล้วก็ body แล้วก็มิติทั้งหมดนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูภายนอกกันก่อนนะสำหรับนิสสันเซเลน่าตัว e-Power ใหม่ล่าสุดนี้นะครับต่างจากในรุ่นเดิมนะครับก็คือ C28 ที่เป็นไฮบริดก็คือสังเกตง่ายเลยนะครับมองปั๊บนี่รู้เลยก็คือตัวกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับให้ดูแล้วมันดูแล้วมันเป็น e-power มากขึ้นอ่ะเอาไม่รู้เหมือนกันนะถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสำหรับตัวโลโก้ก็ดีนะครับแล้วก็ตัวแผงกระจังหน้าที่เป็นสีดำในลักษณะของ Piano Black นะครับรับกับ shape ตัว V นะฮะด้านกระจังหน้าแล้วก็ไฟ daytime นะครับก็จะอยู่ด้านบน แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ LED projector นะครับรับกับตัวเขาเรียกว่า aerodynamic นะครับรับลมด้านหน้านะครับสเกิร์ตก็รู้สึกว่าจะเข้ากันอยู่พอสมควรทีเดียวมาด้านข้างครับนะฮะ ด้านตัวไฟก็จะมีสัญลักษณ์เซเลน่านะครับให้ดูเพิ่มแล้วก็มี รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นสำหรับมิติตรงนี้ให้ดูหรูหรานะแล้วก็ล้อก็จะเป็นแม็กลายเฉพาะของในรุ่นนี้นะครับ C28 Serena e-Power นะครับขอบ 16 นิ้ว นะครับ แล้วก็รับกับตัว windshield นะครับก็คือตัวกระจกหน้านี่นะครับ ลู่ลมพอสมควรทีเดียวก็คือเอนมาแล้วก็มีความโปร่งนะครับสำหรับตัวเสา A นะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับให้ดูแล้ว คือเข้าคอนเซปต์ของเซเลน่าเขาคือว่าเข้าไปนั่งแล้วเนี่ยรู้สึกใหญ่และโล่งนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับประตูหน้านะครับรับด้วยนี่ครับกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับซ่อนอยู่นะครับเป็นกล้อง 180 องศาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ โคมเป็นสีดำนะครับ ประตูจับโอเคนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ด้าน ตัวชายประตูด้วยนะครับ ก็คือเป็นตัว e-power นะครับของ Serena นั่นเองนะครับ ต่อมาครับประตูครับก็จะต่างจากในรุ่น C27 ที่เป็นตัวไฮบริดนะฮะสำหรับ Serena นะครับ ก็คือ เพิ่มฟังก์ชันการเปิดประตูนั่นเองครับ ก็คือว่าแค่แตะครับ แตะแค่นี้ครับ ปั๊บเข้าไป แต่กุญแจต้องอยู่ข้างนอกนะฮะ นะครับ แล้วก็เตะเข้าไป ก็ประตูก็จะเปิดออกมานะครับ แล้วก็วิธีการปิดก็ได้เช่นเดียวกัน สมมติว่าอุ้มลูก อุ้มน้องอยู่น้องอะไรอยู่นะครับ หรือว่าขนของไม่สามารถที่ต้องขยับไปตรงนี้ แล้วก็ กดตัวนี้นะฮะซึ่งก็กดได้เหมือนกันนะครับ ก็อุ้มลูกอยู่ก็กดปิดอย่างนี้ครับ เข้าไปเซ็นเซอร์แค่นี้เองนะครับ ก็ปิดแล้วนะฮะเนี่ยฮะ มาส่วนของด้านท้ายนะครับ เสา C นะครับจนถึงเสา D ตรงนี้นะครับของ Nissan Serena e-Power เนี่ยผมติอยู่นิดเดียวนะครับแหมเนี่ยมันมีรอยที่จะเป็นเขาเรียกว่า รางนะครับ เพื่อรับตัวการเปิดของประตูเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยรถอย่างคู่แข่งเนี่ยเขาจะซ่อนไว้ตรงนี้ นะครับ ก็จะดูแล้วมันจะแนบเนียนกว่า แล้วมันทำให้ ท้ายนะฮะดูเรียบและหรูนะครับ แต่ก็อีกครับแล้วแต่ใครดีไซน์นะฮะ ด้านข้างนะครับก็จะนี่ฮะ ฝาถังน้ำมันมีให้นะครับ เพราะเป็นระบบ e-power นะฮะแล้วก็ผมดูชายล่างด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็มีรอยต่ออีกเช่นเดียวกัน ถ้าสังเกตเนี่ยรอยต่อนี้จะมีสัดส่วนใหญ่สำหรับรถยนต์ MPV นะครับ ถ้าสังเกตไปก็จะมีคล้ายๆกับตัว Alphard เหมือนกันนะครับของ Toyota นะครับ แล้วถัดมาครับด้านหลังก็จะเป็นตัว ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรกนะครับ อยู่ด้วยกัน แล้วก็ดูความสูงนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าโอเคทีเดียวนะสำหรับการเข้าห้างเข้าอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ต้องติดอะไรมากมายสำหรับการไปช้อปปิ้งนะครับโลโก้นิสสัน สัญลักษณ์เซเลน่านะครับ ก็โอเคทีเดียว นะฮะสำหรับด้านหลัง ผมชอบฮะสำหรับดีไซน์เนี่ยผมดูแล้ว รุ่นนี้ C28 สำหรับ Serena e-Power เนี่ยดูแล้ว ล้ำดี มากันที่การเปิดปิดฝาท้ายก็ นี่ฮะแบบนี้กันเลยทีเดียว ผมไม่พูดกันแล้วกันนะนี่ฮะก็คือ เป็นระบบ manual นะครับ แล้วที่นิสสันเขาบอกว่าปรับเปลี่ยนมาแล้วก็ทำให้ดูแล้ว พอดีพอดีนะครับ ไม่ได้ถึงขนาดแบบเปิดแบบเวอร์ๆนะฮะสำหรับประตูท้าย แล้วก็สัมภาระด้านหลัง นะครับ ก็ดูแล้วโอเคครับ สามารถที่จะ มีช่องเก็บอะไรได้พอสมควรทีเดียว ถุงก๊อฟวางได้ถุงเดียวนะครับ แล้วก็แถว3เนี่ยสามารถที่จะพับได้ นะครับ คือพับแยก ออกไป2ข้างนะครับ แล้ววิธีการพับของเขาเนี่ย สำหรับแถว3นะครับเขาก็ออกแบบมาเพื่อความโล่งโปร่งสบาย แล้วก็วิธีการปิดนะฮะ ของตัวท้ายของ Nissan Serena ก็นี่ครับแบบมือเลยทีเดียว นะครับ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ กลับมาถึงภายในครับของ Nissan Serena ในตัว e-Power คันนี้นะครับ ก็ตามคอนเซปต์เลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะกับฐานล้อนะครับที่ว่าไปนะครับ ความกว้างเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะพอดีพอดีนะครับสำหรับ MPV ในระดับกลางๆนะครับ เล็กๆ กระทัดรัดนะครับ ทัศนวิสัยมองแล้วเนี่ยก็โอเคนะฮะสำหรับมุมมองของตัวผู้ขับขี่นะครับ อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่เด่นของตัว Serena ก็คือความโล่งความโปร่งของตัว ห้องโดยสารนะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยฮะสองคนนี้สามารถที่จะสลับกันนั่งได้เลยนะ ภายในรถเนี่ยนะฮะไม่มีอะไรมาเกะกะนะครับ ส่วนจะข้ามไปแถว 2 ก็โอเคก็พอได้อยู่นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นตัวแดชบอร์ดหรืออะไรก็ตามทีที่เขาให้มาเนี่ยโอเคทีเดียวนะครับ จอหน้านะครับสำหรับ ผู้ขับขี่นะครับก็จะเป็น 12.3 นิ้วนะครับ ซึ่งก็จะเท่ากัน นะครับกับตัวจอกลางนะครับเป็น 12.3 นิ้วเช่นเดียวกัน วิศวกรเขาออกแบบมาเพื่อลดฟังก์ชันครับในเรื่องอะไรฮะก็ในเรื่องของปุ่มอะไรต่างๆนะครับที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นแบบทัชสกรีนทั้งหมดนะฮะที่เห็นไฟกันอยู่นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของระบบแอร์ ความปรับในส่วนของ อุณหภูมินะครับ แล้วก็ตัว volume หรืออะไรก็ตามทีนะครับจะผ่านจาก หน้าจอตัวนี้ก็คือเข้าไปใช้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ แต่หลักๆเนี่ยเรื่องแอร์เรื่องอะไรนี่ก็ไม่ต้องไปเข้า ยุ่งยากเหมือนรถ EV ของจีนเขานะครับ แต่ของญี่ปุ่นนี่เขารู้ครับว่าคนใช้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยขับไปคนเดียวก็สามารถควบคุม control ได้โดยไม่ยุ่งยากโดยไม่ต้องละสายตาจาก ท้องถนนที่เรากำลังขับขี่อยู่นะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับก็เป็น D shape นะครับมี multi function ให้นะครับสำหรับการควบคุมนะฮะระบบต่างๆนะฮะพวงมาลัยครับ power ครับแบบไฟฟ้านะครับปรับ manual ทั้งหมดนะครับเนี่ย manual ทั้งหมด 8 ทิศทางทั้งเข้าและออกนะครับ ขึ้นลงนะครับเนี่ยระดับสูงระดับต่ำนะครับแล้วก็ล็อก เหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญ เด่นมากก็คือตัวเกียร์ครับ ทุกคนมาดู ตัวนี้เกียร์ครับไม่มีเป็นแบบคันโยกเสียเวลานะครับ ให้ดูเลย อันนี้ P อยู่นะครับเอาถอยหลังเกียร์ว่างแล้วก็ตัวขับเคลื่อนตัว D นะครับโหมดฟังก์ชันสำหรับการขับขี่นะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นตัว e-pedal นะครับ แล้วก็ตัว EV ถ้าอยากจะ save ในแง่ของตัวน้ำมันนะครับ นั่นก็คือใช้ในระบบตัว EV นะครับ แล้วก็อยากจะให้ตัว การชาร์จนะครับจากเครื่องยนต์เข้าไปสู่ตัวแบตเตอรี่ก็ใช้ในส่วนของโหมด e-pedal ได้ แต่ว่าถ้าเป็น e-pedal เนี่ย แน่นอนการขับขี่จะงกเงกเงกงักอาจจะทำให้เวียนหัวอยู่ แต่อาการมันต้องมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับการชาร์จไฟเข้า แต่อย่างไรก็ตามทางวิศวกรเขาก็บอกว่าระบบเนี้ย e-pedal เนี่ยก็เอาไว้แบบ ช่วงที่ อยากจะถอนคันเร่งเป็นแบบ engine brake นะครับขึ้นเขาลงเขาเหมาะมากสำหรับในโหมดนี้สำหรับ e-pedal ขึ้นเขาลงเขานะ สำหรับเบาะหน้านะถามว่ามีการปรับเป็นแบบระบบไฟฟ้าไหมไม่มีนะครับทั้งคันนะครับสำหรับในเรื่องของเบาะนะครับ แต่ว่าการออกแบบเขาก็นะนั่งแล้วก็กระชับดีนะฮะมีที่เท้าแขนให้นะครับสำหรับทั้ง คนขับแล้วก็ผู้ที่นั่งข้างคนขับนะครับ ก็โอเคนะครับมีฐานวางของไว้ตรงกลาง ก็ถือว่าโล่งโปร่งสบายก็เรียกว่าเหมาะมากสำหรับพ่อบ้านกับแม่บ้านนั่นแหละนะครับพาไปรับลูกหรือว่าออกต่างจังหวัดไปเที่ยวกันนะฮะไกลๆสบายๆแคมปิ้งก็โอเคทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูแถว 2 กับแถว 3 กัน นะครับ อันนี้ว่าเปิดโดยเท้านะครับแม่คลิก e-power จริงๆนะครับ ขึ้นมานั่งแถว 2 นะครับ ผมสูงประมาณสัก 170 นะครับ ก็โอเคครับ ขึ้นมานั่งแล้วก็ สบายอกสบายใจ ปิดก็คือใช้เป็นแบบ ระบบปิด manual นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ control ได้จากตัวคนขับนะครับ ประตูที่ปิดสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เปิดออกก็ เปิดแบบนี้ครับ สไลด์ด้านข้างนะครับ มีปุ่มป้องกันเด็ก เปิดประตูเองนะครับ safety เหมือนปกติอยู่แล้ว มาดูถึงความสะดวกสบายดีกว่านะครับ เบาะแถว 2 นะครับ ก็คือนั่งแล้วก็โอเคนะ ไขว่ห้าง ได้สบายๆนะครับ และที่สำคัญก็คือจุดเด่นเนี่ย นั่งข้างหลังก็ดูโปร่งโล่งสบาย และดูครับ headroom โอ้โห นั่งแล้วโล่งไหม เห็นไหมโล่งทีเดียวนะฮะ นั่งใส่หมวกทรงสูงๆ หรือว่ามีอะไรต่างๆ กิจกรรมอะไรภายในรถเนี่ยโอเคทีเดียว ขาดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีละรถสมัยนี้สำหรับจอกลางนะ ผมถือว่าก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ ใช้ iPad กันหมดแล้ว เล่นมือถือกันหมดแล้ว ไม่มาดูจอกลางพร้อมคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วนะครับเขาก็เลยไม่ได้ใส่มาให้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวปรับ แอร์นะครับ อุณหภูมิ แอร์ก็จะเป็นแอร์ราวนะครับ ยาวไปถึงแถว 3 เลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าทั่วถึงสำหรับความเย็นครับ เอาละครับทีนี้ก็เรายังไม่ได้ขับนะ แต่ทีนี้เราก็มาดูถึงในเรื่องของตัวเครื่องยนต์กันบ้างสำหรับระบบ e-power สำหรับ Serena ในรุ่น C28 คันนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับในระบบ e-power ของ Serena e-power คันนี้นะครับก็แน่นอนสำหรับ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าสมรรถนะนะครับอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 315 นิวตันเมตร แล้วก็ออกตัว ได้เร็วนะครับ คือ feeling เนี่ยเหมือนรถ EV เลยทีเดียวถ้าจะบอกกันไปนะครับ ซึ่งแตกต่างกับรถในรุ่น C27 นะฮะในรุ่น Serena ที่เป็นระบบไฮบริดนะครับ เป้าหมายของกลุ่มนี้ก็คืออยากจะได้อัตราเร่งที่ทันอกทันใจเหมือนรถ EV นั่นเองนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์รหัสใหม่นะครับ HR14DDE นะครับความจุอยู่ที่ 1,400 ซีซีนะครับ 3 สูบแบบหัวฉีด Direct Injection นะครับรองรับน้ำมันได้แค่ E10 นะครับยังไม่ถึง E20 นะครับแล้วก็ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับด้านหน้าก็จะเป็น MacPherson Strut Coil Spring นะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบ Torsion Beam นะครับนุ่มนวลพอสมควรทีเดียวสำหรับระบบนี้สำหรับตัวมอเตอร์นะครับก็ดูแล้วเนี่ยจะเป็นเล็กกว่านะครับกับตัว Nissan Kicks นะฮะที่เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.4 แต่ตัวมอเตอร์เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะครับหรือว่าขนาดเยอะแต่อย่างใดนะครับ อัตราสิ้นเปลืองครับ Eco Sticker อยู่ที่ 18.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับส่วนในเมืองเนี่ยก็จะอยู่ที่ 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรครับ อย่างไรก็ตามครับกลุ่มเป้าหมายของ Nissan Serena e-Power คันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วสำหรับในส่วนของสเปคเครื่องยนต์นะครับ ความต้องการนะครับที่จะขยับมาเล่นในรุ่นนี้เนี่ยซึ่งราคาเนี่ยผมคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ1,800,000 บาทนะครับสำหรับในรุ่น Serena คันนี้มีสีให้เลือก 6 สี กลุ่มเป้าหมายก็คืออยากจะได้อัตราเร่งที่ดีนะครับอัตราสิ้นเปลืองที่ ไม่เร็วนักนะครับก็ถือว่าโอเคแต่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรและที่สำคัญก็คือเรื่องราคารวมถึงอัตราประโยชน์สรรพคุณในแง่ของการใช้งานในแบบครอบครัว ผมก็เชื่อว่า ตอบโจทย์ครับ ถ้าไม่อยากจะใช้เซเลน่าในรุ่นของไฮบริดก็ขยับมาเล่นในตัว e-power ซึ่งก็ทำให้ประหยัดกระเป๋าสตางค์ไปพอสมควร แต่อย่าลืมนะฮะว่าคุณจะต้องลงทุนเพิ่มขึ้นก็คือสนนราคาค่าตัวเขาล้านปลายเกือบ 2 ล้านทีเดียวครับ แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับการรีวิวหน้านะครับกับคู่แข่งมอเตอร์ลิงวันนี้ สวัสดีครับ
ที่ทุกคนจับตามอง เสียงเครื่องยนต์ดังปังหัวใจเราเต้นไป คู่แข่งมอเตอริ่งโดนใจทั่วไทยเรารู้กัน